พบกับดราก้อนฟิชผมกับโปตีแล้วก็เต้ย แหมเออเฮ้ยว่าแต่ลืมที่ตั้งกล้อง ผมหาเจอแล้ว พอดีตากล้องวันนี้เขาไม่มาคือคุณโลซักใช่ไหม
อืม
นี่เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเป็นตัวเป็นตัว ผมชอบเป็นนินจานินจาอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่เออไอโลนไอโลนอ่ะ นี่ เปลี่ยนไหมชอบตัวไหน ยาวเหมือนกันนะโอ้เดี๋ยว หอกดิหอกได้ข่าวว่าเต้ยสกินหอกไม่ใช่เหรอ
ไม่ได
ใช่ป่ะ
้
ได้ข่าวเขาบอกมา เอ้ยกดเป็นนี่หว่าเอ้ยเอาไงวะเอ้ย เอ้ยแบบแบบแบบ อุ้ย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 ใครได้สามแต้มหมดนั้นชนะ
มาเข้ามาเข้ามา มาเก็บอาวุธละ
เอาเอาไงฮะ มึงเดินเข้ามาใกล้ๆ ไง ชั่วท่านั้นจะ เต้ยกระโดดดิแต่กระโดดกระโดดแล้วมึงกดกระโดดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอะไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งกระโดดหนึ่งเฮ้ย หนึ่งสอง ตบดิ เลิกกดก่อน บอกว่าเลิก
กระโดดเหรอ
หนึ่งสองหนึ่งสอง จบขอบคุณแผนหลอกเต้ยแผนหลอกเต้ย เข้ามา
อ้าวไม่ใช่อาวุธละ
โอ้อืม เอ้ยเต้ย เอ้ยยีบอกไม่ได้ จะเอาไงจะเอาไง
เอ้ย เฮ้ย skill ใช้ไงวะเขาใช้ไม่ได้ละ
สี่กับห้า
โอ้สี่ห้า
ได้ไหมครับเนี่ย
เอาวันหลังจะจำละ
ได้หนึ่งแต้มนะเต้ยยังได้ศูนย์
อือหือ
เก็บเปลี่ยนตัวเฮ้ย เออใช่อาวุธเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปเต้ยไม่อยากเปลี่ยน เร็วเร็ว เฮ้ย
ให้คอมซื้อให้อย่างนี้ก็เลย
เออ เอาไงอ่ะ เข้ามาอีกก้าวเดียวตาย ไม่ถึงหรอก ต่อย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  <laughs> ไปเก็บอาวุธแล้วอุตส่าห์เก็บ ไง อะไรอะไรอะไร กระโดดไหม
ยอมเลย ยอม
เฮ้ยเป็นลูกผู้ชายจริงนะเนี่ยกระโดดแข่งกันมา
กระโดดไม่ได้
<laughs> ครับ อ๋อสวัสดีอาจารย์คุง ได้สองก็สองแต้ม
ไม่เกี่ยวกับแต้มแล้วคราวนี้
ไม่เอา ไม่เอาก็สามแต้มอะก็ยังได้ศูนย์เดี๋ยวอ่อนให้
เฮ้ย
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
ใช้ตัวนินจาเปล่า
ไม่เอา
ท้ากันท้ากัน ท้าเขาจะใช้นินจาใช้นินจาด้วยกันเขาจะใช้นินจา
เอา
เขานินจา นินจา
อืมลืม
เออนินจาเหลืองเลย
โอ้
โอ้ขาหักแล้วมั้ง อุ้ยใช้อาวุธเหรอ
ไม่ได้ใช้ ที่มือนี้มาในนี่เล็บ อ่าเก็บแล้วเอ้ยเก็บแล้วเว้ย
ยังเมื่อกี้
เอาไงเอาไง เล่นแปะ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 เล่นแปะกันเออเราเป็นเต้ยหนีดิแปะแปะเต้ยเป็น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 เออเออเอาเต้ยเต้ยคิดว่าจะเก่งกว่าเราอ่ะ ต่อยต่อยต่อยให้โดนดิเว้ย เฮ้ยเราจะแพ้ โอ้เต้ยได้หนึ่งแต้มเรายังได้สอง ตอนเราจะ <laughs> อาวุธนี้ โลโลสไลด์รู้จักว่าในนาสมะนี่ เฮ้ยอย่าใช้แต่ท่าเดียว โอ้นี่โลโลส โอ้เต้ยไม่ใช่ลูกผู้ชายใช้อาวุธเต้ยไม่ใช่ลูกผู้ชาย
จิ้ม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 
จิ้มจิ้มจิ้มสิ
สุกยักเดียวสุกยักเดียว
อ๋ออ๋ออ๋ออ้วนอ่ะอ้วนอ่ะ เต้ยใช้อาวุธกี่ครั้งฮะ
อ่ะใช้ท่าดิให้ใช้ให้ใช้
เฮ้ยเอ้ยแบบมัง ไม่นะคิดว่าจะ คิดว่าจะนี่นี่ เออกวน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  โอ้ยวิ่งไปเฮ้ย เอ้ยเอ้ยยอมไหมมาเต้เต้เรายอมมามาต่อหมัดกัน
อ้าว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมปอื่นเฮ้ยแมปอื่นเฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ทีมกดเพิ่มทำไมวะ
แมป สองต่อสอง รอบชิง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 
ชนะเล ย
รอบชิงเฮ้ยบอเต้ย
โห
อันนี้ให้คอมเล่น เอามารอบชิงต้องให้คอมเล่นด้วยใช่ไหม
รอบชิงต้องเล่นด้วยตัวเอง โอ้โห มันไม่ใช้อาวุธวะ
มันโง่ไง มึงจะบ่นอะไรของเต้ยเนี่ย เออ บอทสู้บอท บอทสู้บอท บอทสู้บอทนี่นี่ เราก็รู้ว่าแก่คนไหนเก่งกว่า คนที่มีผมงอก เฮ้ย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  โอ้โหเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อ้าวคัดแพ้ รู้อยู่แล้วไง
เอออาจสิทธิ์กษณะก็ได้ มาด่วนสรุปอะไรวะ ไม่ไม่ไม่ ดืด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 รู้สมองว่าใครชนะ อ้าว ก็เต้ยก็คงขอลาเพียงเท่านี้ใช่ไหม
Goodbye.